เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากฝันว่าบินได้เหาะได้ทำนายว่าจะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันออกจะได้โชคจากการเดินทางไกลจากการติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติหวังสิ่งใดไว้ย่อมจะได้ดังหวังจะมีลาภลอยและคิดสิ่งใดจะประสบความสำเร็จญาติจะอุดหนุนค้ำจุนให้ได้ดีมียศถาบรรดาศักดิ์หรือจะได้ภรรยาที่หน้าตางดงามโรคภัยไข้เจ็บจะไม่ถามหาหวังผลอันใดจะได้ดังปรารถนา ความรักหากมีปัญหากันต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าพูดอะไรที่ไม่คิดหลายอย่างจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดไว้คุณมักได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำคนโสดจะมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอทำให้ไม่เหงาใจคุณควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุดคนมีคู่มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคนที่คุณสงสัย ดวงการเงินการงานช่วงนี้จะมีงานวิ่งเข้ามาระวังจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้มีคนคอยจ้องทำร้ายหรือขโมยข้าวของต้องระมัดระวังให้ดีระวังการวางบิลเก็บเงินจะกลายเป็นหนี้ศูนย์ไม่สามารถเรียกเก็บได้ต้องทำใจทิ้งเงินก้อนนี้ไปคุณมีเกณฑ์ในด้านรายรับหาง่ายจ่ายคล่อง เลขมงคลให้โชค ห้าห้า ห้าหก เก้าห้าห้า เก้าห้าเก้า และ แปดหกห้า ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิดความรู้สึกและเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในสมองในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้งแต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้วไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใดเพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไปหรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่งแล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้นพร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ